เอย yo what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้นะฮะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะลูกค้าเป็นรถสไตล์ Naked Bike นะฮะ เป็นรุ่น YAMAHA MT-15 นะครับผม คันนี้เดิมๆเลยครับลูกค้ามีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ ชุดสีนี่คือแบบว้าวมากเลยนะฮะ คือแบบสว่างสุดๆนะฮะ ชุดสีตัวรถนะเป็นสีเทาแลมโบสวยๆแบบนี้นะ ตัดด้วยสีเขียวมิ้นท์ฟ้ามิ้นท์นะฮะสวยๆเลยนะครับผมเครื่องยนต์สะอาดกริบครับลูกค้าเป็นระบบหัวฉีดมาให้แล้วนะ ท่อนะเป็นท่อเดิมจากโรงงานเลยนะครับมีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งแล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้นะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆนะครับผมมีการ์ดหม้อน้ำแต่งมาให้ด้วยนะตรงรุ่นเลย MT15 นะไฟหน้า LED สว่างๆเลยครับลูกค้ารถสวยสภาพดีมากๆเลยนะฮะหากใครสนใจนะแนะนำรีบมาจัดกันเลยนะฮะ คันนี้นะครับอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยครับลูกค้าคันนี้ได้มาเป็นท้ายสั้นแล้วก็กันดีดแต่งของ Shark Power มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะทางร้านตรวจเช็คให้หมดแล้วนะพร้อมขับขี่เลย เลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่ 32,000 โลครับผมเราฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยนะฮะ สตาร์ทที่เดียวติดเลยครับผม ประมาณนี้เลยนะ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะ รถพร้อมขับขี่ใช้งานสุดๆไปเลย หากใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ